สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กล้อง ของแบรนด์ Discovery นะฮะจะเป็นรุ่น VTR นะครับ 46x40 ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ เป็นตัวปรับในนะฮะเนี่ยเป็นตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ตัวซูมนะซูม 4-16 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ตัวนี้นะฮะท่อ 25 มิลนะครับ ระยะทำการเขาเนี่ยอยู่ที่200-300 เมตรนะครับ ปรับง่ายครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาเนี่ยปรับง่ายมากนะครับ ตัวนี้ปรับเลนตานะฮะ นี่ครับ บอดี้สวยงามนะฮะ เส้นเล็งเขานะครับ เนี่ย เป็นเส้นเล็งแบบมินดอทนะครับ ครับ ตัวนี้ของแถมเขานะครับ ฝานะครับ เป็นฝากระดกนะฮะ นี่ครับ ฝากระดกหน้าหลังนะครับ แถมให้หนึ่งคู่นะครับ พร้อมกับ คู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็ผ้านะครับ ขาอย่างดีหนึ่งคู่นะครับ คู่มือเขานะฮะ สนใจนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ